ว่าจะทำสอนคลิปเอ้ยสอนเล่นคลิปสอนเล่นลูคาริโอไม่ได้เล่น fighter ทีไม่เป็นไร มาครับ เข้าป่ากันเถอะ เข้าป่ากันเถอะชาวไทย นี่เราเป็นกรมป่าไม้ต้องเข้าป่าบ่อยๆ อย่าลืมเลี้ยง stack นะครับสำหรับ creep ตัวเล็กนะ เราก็ใช้ skill ครับ หมด2 skill ก็น่าจะครบพอดี ไม่ต้องใช้เพกรอบ2นะครับ รอบเดียวก็ตายนะครับ โฉบไปจิกฟึบโอเค โดนตัน1ทีครับ ยอมยอม นกฟาร์มเร็วนะครับ เดี๋ยวนะ เพื่อนเหมือนจะบวกกันข้างบน ไม่ต้องเติมหรอกเนาะ ไม่ทัน เขาหนีทันนะ ถ้าเราไปเติม เหมือนจะจ่ายฟิกแล้วด้วยมั้ง อีบุยอะ มาครับ ลงล่าง ไป ค่อยๆ ไป งั้นผมอัพเป็น Ariel S นะ เดี๋ยวผมเล่นเป็นเบเบิร์น Ariel S มันเป็นสายที่ถ้าพูดตรงๆ คือแบกง่ายสุดละ เดี๋ยวนะ โอเค ผมแคมป์ตรงนี้เลย เขาไม่เห็นนะ เขาไม่เห็นว่าเราเข้ามานะครับ เปิด ยังไม่เปิด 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 ผมว่ารออีกหน่อย ถ้าเขาเข้าพุ่มมาค่อยเปิดก็ได้ คือเราเปิดปิกาจูคุ้มกว่า แป๊บนึงนะ ตีเก็บ stack รอก่อน อ่ะ ช็อตนี้แหละ สวยงาม โอเค 1ตัวครับ เราก็รีบเอานกครับ เอ้ย เอารีบเอาผึ้ง ผมคือนกนี่หว่า โดนลัด1ตัว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาปูข้างๆ เดี๋ยวแป๊บนึง buff เกิดนี่หว่า โทษ โทษ ผมโทษที ผมไม่ได้กลับมาเล่นป่านาน มา แป๊บนึงนะ ผมต้องฟื้นก่อน ชึบ ไปข้างหลัง โอเค ได้ เข้าใจแล้ว เริ่มฟื้น เริ่มฟื้น ไปครับ ตีไปครับ มาฟาร์มต่อ จบตัวนี้น่าจะเวล7พอดีนะ ผมว่า ชึบ ชึบ ยัง งั้นก็ปูอีกตัว ปูอีก2ตัว อะ เวล7ชัวร์ ฟึบ แต่เหมือนเวลาไม่คอยท่า ไป มา โอเค คอยก็ได้ ถอยเลยครับ ถอยเลยครับ เล่นไม่ได้ก็ถอยครับ เดี๋ยวไปฟาร์มปูข้างล่างก่อน จะเวล7พอดีนะ เราค่อย gank ก็ได้ เมื่อกี้ถือว่าไปขู่ ไม่โดนไปดิ <laughs> เมื่อกี้ถือว่าไปขู่เขา1ทีนะครับ มา อัพเบเบิร์ดมาครับผม ลุยกันดีกว่า ชึบ เดี๋ยวนะ เราต้องอยู่จากมุมเงียบๆนะ ให้เขาไม่เห็นเราที่สุดอะเนี่ยช็อตนี้แหละ สวยงามหนึ่งที ไปต่อ ไปต่อ ไล่ไล่พิกาจูเลยครับ แล้วค่อยมาเก็บตัวหลัง โอเค เรียบร้อยเพื่อนได้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเลยแล้วกัน เพื่อน skill ไปแล้ว เออ ปล่อยครับปล่อย โอเค เขาไม่กล้าเข้านะ skill น่าจะหมดแล้ว เราถอยมาเอาพึ่งเลยครับ เพื่อนต้องถอยมาแล้วนะ หมดเวลาเพื่อน เพื่อนตาย ไม่เป็นไร เราได้พึ่งมาเยอะแล้วนะ โอเคครับ เอื้อผมนะเอ้ยปะ เมื่อกี้ Electro Ball แอนิเมชันมาถึงผมไง ถึงผม flick ผมก็ตายดิเออผมพลาด ไม่ควรเสีย flick นะ ไม่ควรเสีย Eject Button เมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับ ตายก็ดี จะได้กลับมาฟาร์มไวๆ คิดในแง่ดีเข้าไว้ ไปครับ ฟึบ Aerial Ace แล้วก็ตี ไอเทมที่พกมานะครับ จะเป็น Buddy Barrier กับ Laser Claw แล้วก็ Muscle Band นะครับ เราพยายามใช้ skill แล้วตีก่อน แล้วค่อยกด Aerial Ace นะ แบบ Brave Bird ตี Aerial Ace ตีนะครับผมนั่นคือ combo เพราะว่าผมพก Laser Claw มามันจะตีแรงแป๊บนึงนะ โอเคไป Brave Bird Laser อุ๊บตี ulti Aerial Ace เดี๋ยวนะ Aerial Ace ตี ถอยมาข้างล่างครับ แล้วเดี๋ยว Brave Bird ไปฆ่า สวยงาม ไป ยังไงนะ อ๋อ เราต้องเล่น ถ้าเล่นแบบ full combo นะ จะเป็น Brave Bird นะครับ Brave Bird ตี Aerial Ace ตี Aerial Ace ตี นั่นคือ combo แต่ว่าถ้า Brave Bird ไปแล้วนะครับ เช็คด้วยนะว่าตัวเองไม่ได้ตี Boost Attack อ่ะ เพราะว่าถ้าเป็น Boost Attack ปุ๊บอะเราจะ recover cooldown ของ Aerial Ace ไม่ได้ งงไหม Brave Bird ตี เนี่ย คือถ้าเรา Aerial Ace แล้วมอนตาย โดยที่เราไม่ได้ตีให้ stack ปีกมันแตกอะ เออ เราจะไม่ได้ Aerial Ace คืนนะครับ มาเพื่อนขึ้นมา เฮ้ยอยากได้พึ่งตรงนี้ แต่ว่าเพื่อน เอ้ยสวย เพื่อนดันเอือไม่โดนแป๊บหนึ่งนะ แปลว่าเพื่อนดันแล้วมัน Mystical Fire แน่เลย เอาเพื่อนยังอยู่ เออ ulti ไปแล้ว ไม่โดนใครเลยครับ ผมมาทำไมวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ผมทำอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เจ็บ โอ้ย โอ้ย โอ้ยยังจะตามอีกเหรอ ได้ดิ ถ้าตามในบ้านอย่างนี้ก็ได้ดิครับ มา มา เอ้ย เพื่อนตามมันมาว่ะทำไมอ่ะทำไมนายมีเพื่อนคอยช่วย มาหนึ่งที เออ หลบไม่ได้ก็ตาย ตายดิครับแป๊บหนึ่งนะ ผมลัดโลตอมได้ไหมวะ ได้แหละ ล้อมหนึ่ง นกเขาเฝ้าเลยวะไป ฟึบปุ๊บปุ๊บ ulti ครับ เรียบร้อย ฟึบ เฮ้ยอ่ะ ทำไมเพื่อนรัดง่ายยังไงโอ้โห เออไปหนึ่งที น้ำตาจะไหล โอ้ยโอ้ยนิมเฟีย นิมเฟีย15นิมเฟีย15เก่งเกิน ตัวมัน nerf แล้วเพื่อน เก่งเกินไปแล้วนายอ่ะ Brave Bird ไปก่อนเจอด้วย ulti ไอ้ท่าสองเอเลียเอสเออเรียบร้อย เดี๋ยวนะฝั่งนู้นเขาไม่เล่นล่างเลยเหรอ ถ้าผมเป็นทีมฝั่งนู้นผมบอกเลยผมวิ่งหนีไปล่างเลยนะ <laughs> ผมไม่อยู่สนุกกันขนาดนี้หรอกจิกาจูปิกาจูมึงฆ่ากูไว้ฆ่ากูไว้ ไปครับค่อยๆ Brave Bird ฆ่ามันเด้อไม่โดนว่ะจบเลยยัด13แต้มก่อนเชื่อไปนะครับหนี หนีหาทางรอด ขอบคุณคนสักคนที่ดันให้ไม่รู้ใครนะแต่มีคนดันให้ Brave Bird กลับไปดิ <laughs> เดี๋ยวจูมาปิดเพื่อนลุมเดี๋ยวมันมี ulti เดี๋ยวกำลังจะตายกันหมด Brave Bird ดักหน้าสวยงามจริงๆโอ้ยเกือบตาย นี่มันหลอดเลือดดำ จริงๆก็ยังเขียวอยู่นะเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่เอาดิอย่าลากไปอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาโหใจคอไม่ดีเลย <laughs> นึกว่าโดนแกงไปครับ Brave Bird LS ฟาร์มต่อครับ เต่าเกิดก็ยังไม่ต้องรีบนะครับคือตอนนี้เขาจะเพิ่งเริ่มตีอ่ะ ผมขอฟาร์ม buff แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวไปโซนเต่าแล้ว เพราะดูฝั่งนู้นป่าเขาไม่ได้ ว่าไงเดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจเก็บ object ขนาดนั้นอ่ะ สังเกตจากตอนโลตอมนะเขาเลือกที่จะมาไล่เราแทนที่จะตี object แล้วให้โลมาไล่ให้ support มาไล่เขามาไล่เองแปลกๆไปครับช็อตนี้บวกก่อนนะอ๋อเพื่อนเอาเต่าไปแล้วนี่หว่าไปครับ เออเรียบร้อย คนเกมนำจะทำอะไรก็ไม่ผิดยัดไปก่อน29แต้มลาก่อนปิกาจู ulti หนีเลยปะล่ะไม่หรอกท่านี้ก็พอ เฮ้ยนิมเฟียนิมเฟียตรงนี้เอาเต่ายังไม่ตายนี่หว่าผมเมาเลยวะเนี่ยนิมเฟียเพื่อนเดี๋ยวเราเคลียร์ให้เองเอาว่า ulti ใช้ไหมครับ ไม่ต้องห่วงนะช่วง3นาทีอะแต่ช่วง2นาทีครึ่งเนี่ยห่วงได้แล้วเพราะว่ามันจะไปช่วง late game แล้ว late game ไม่มี ulti น่าจะหยาบ ตอนนี้เดี๋ยวเราตีผึ้งก่อนแล้วเดี๋ยวไปตีโรตอมต่อ เกมนำนะครับตอนนี้ จริงๆเกมนำขนาดเนี้ยผมว่า Thunder ไม่ต้องเอาก็ได้นะนกไฟฟ้าตรงกลางเนี่ย เดี๋ยวมีคนมาหาเรา มีคนมาหาเราเราไม่มีอะไรเลยเนี่ยฟิกหนีมาก่อน เดี๋ยวนะหามุมครับหามุม Brave Bird หามุม Brave Bird สวยๆนี่เนี่ยตรงนี้แหละสวยงามจริงๆ เอ๋ยได้3 kill ปะ double kill ครับ เออไม่ได้ได้2 kill ไม่เป็นไร2 kill ก็สวยแล้วครับ เดี๋ยวยัดล่างนะ เอ้ยแต่เขาเกิดหมดแล้วนี่หว่า ชึบ Brave Bird เข้าไป โอ้โอ้เดี๋ยวแข็งแข็ง แข็งแป๊บนึงนะ1วิมี Brave Bird นะครับ อ่ะมี Brave Bird แล้วครับ ไปครับ Brave Bird ตี LF ตีโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย เออเขาเดี๋ยวนะผมแป๊บนึงตรงนี้เนียนปะวะผมกลับไปเดิมเริ่มนึงเฮ้ยเนียนว่ะเนียนจัดเลยโอ้โหไม่มีใครเห็น พิกาจูเขาสนบานะมากกว่าเราอีกเนี่ย อ่ะ เราไม่ต้องเอาแต่เราต้องโซนนะครับเพราะถ้าเขาได้เกมเดี๋ยวมันเกมพลิกนะ อ่ะเขาเห็นเราแล้วแล้วเขาหนีไปเลยแล้วกันมา damage โคตรเวลโคตรนำ5เวล เกมนำทำอะไรก็ไม่ผิดจริง ไป ส่องครับหามุม Brave Bird หามุม Brave Bird ไปแล้วครับ ไม่ได้ support ด้วยเหรอ เศร้าจังเลย เดี๋ยวนะเขาเหลือ2ตัวนะ ก็คือเอมมอสนี่นะครับ อีกคนนึงก็น่าจะเป็นใครวะ อ๋อ แฮปปี้เน็ต เดี๋ยวนะ งั้นเดี๋ยวเราไปล่างเลยนะครับ เขาน่าจะมาเติมกลางกันหมด ใช่ไหม พอเติมกลางกันหมดเราก็จะยัดฟรี 50 แต้มตรงนี้ ไม่ทันพูด ไปครับ1ที มา 1-1 ไอตัวเทพเจ้า 1-1 มาดิครับ ulti ไปก่อน ulti ไปก่อน เดี๋ยวเพื่อนน่าจะโดน โอเค สวยงาม ยัดก่อน จู เดี๋ยวค่อยว่ากัน มาจู มา พร้อม กูพร้อมแล้ว มา เอ๋ย อ้าว ไม่เป็นไร assist ก็พอ Brave Bird ยัดแต้ม เดี๋ยวไม่ทัน 18 แต้ม 798 ต่อ 136 CG ครับผม เราทำไป 18 kill 6 assist นะครับ โคตรข้าง ก็ GG ครับผม จริงๆ ก็ถือว่ามาอวด skin แล้วกัน ผมเพิ่งได้ skin มานะ ตอนแรกว่าจะทำคลิปลูคาริโอ แต่คลิปนี้ที่นกผมว่าได้คลิปนะอันเนี้ย ช็อตเล่นสวยมากนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ มาอวด skin นกเฉยๆครับผม skin นกในวันนกๆนะครับผม เพราะว่ากินเจครับ เราไม่มีแรงเล่นเยอะนะครับ ก็เท่านี้แหละครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากนะครับผม หากมีอะไรจะคุยกันก็คุยกันที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าทางเพจ Facebook ที่ทิ้งไว้ตรง description ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย